เรื่องเธอกลัวสร้างเหยียนไปถึงไหนล่ะ ยังไม่ลืมมาเซินอีกเหรอ
ไม่ค่ะ จะลืมเสียเซินไปแล้วล่ะ ฉันรู้ว่าอาเหยียนก็เป็นคนดี เขายิ่งดีต่อฉัน ฉันก็ยิ่งละอายใจ เหมือนกับฉันหลอกเขาอย่างนั้นนะ
อดีตเป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้ว อนาคตคือโลกใหม่ของเรานะ
ฉันอยากเล่าเรื่องที่แล้วแล้วมา แต่ฉันไม่กล้าพูดค่ะ ไม่พูด มันก็เหมือนฉันกำลังทำบาป
แล้วจะตัดสินใจยังไงแน่ล่ะ
ก็ยังไม่รู้เลยค่ะ
ลองคิดใหม่อีกครั้ง เรื่องความรักเนี่ยพี่ยังแก้ไม่ตกเลย
เออจริงสิ จดหมายเนี่ยเขียนถึงพี่ค่ะ หลังจากพี่เซเวิร์นย้ายไปแคนาดาก็เขียนจดหมายมา แล้วก็ไม่มีมาอีกเลย ก็ว่าไงบ้างคะ
อ๋อไม่หรอก เป็นจดหมายถามข่าวคราวเขาอยู่กับสามีของเขาอยากจะ ติดต่อกับเรา
แล้วพี่คิดจะติดต่อกับเขาไหมคะ
เรื่องมันผ่านไปแล้ว เขาคงลืมพี่ได้แน่
พี่อะนะยังไม่เป็นหลักแหล่งสักที ไม่งั้นเราก็ควรจะติดต่อคบหากับเขาได้อะ พี่เหวินเขาก็มีความสุขไปละ แต่พี่เหมยนี่สิไม่รู้เป็นไง อะไรจ้ะอะไร
อาเซียง
เอาเหวิน เอาเหวิน คุณอิง คุณนายอิงครับ
ไม่พบกันนาน สบายดีเหรอคะ
เออก็เรื่อยๆเลยครับ นี่มาเดินเล่นฮะ
ดื่มอะไรกันหน่อยสิ ไปรอที่ร้านข้างหน้าสิคะดีไหม
ได้ครับ
ฉันกับสามีมาเยี่ยมพ่อแม่นะคะ จริงสิคุณกลับมาฮ่องกงเมื่อไหร่
2 วันก่อนฮะ
ไม่เคยได้ข่าวคราวคุณเลยนะ